ทุกคนหน้างานเลยนะคะ การหาพักครึ่งพักสวิง หายังไง เราต้องหากรณี real time เนาะหรือว่าหน้างานเลย เพราะว่ามันจะ backtest ยาก ถ้า backtest แล้วบางทีแท่งเทียนที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยนะคะ เนี่ยที่กำลังวิ่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันอาจจะถูกทับไปแล้วนะคะ แต่ครูกำลังจะบอกว่าสมมติว่าแท่งนี้ยังไม่เกิดก่อนหน้านี้มันมีแท่งเบรกแล้วก็คือแท่งสีเขียวนะ แล้วหายังไงคะครูมาดูกันนะคะ นี่ให้นักเรียนดูมันเกิด พี เอ sell ใน เอช วัน นะคะ แพทสองไส้หลังซิกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมีแดงแดงแดงยังไม่มีเบรกเลย เมื่อไหร่เบรกเขียวจบแท่งแล้วก็คือเริ่มหาวัดได้นะคะ วิธีการวัดก็คือวัดแบบนี้นะคะ หาพักครึ่งก่อนนะคะอ่ะหาพักครึ่งก็คืออ่ะเอาร้อยไว้บนณตอนนั้นแท่งแดงยังไม่เกิดนะจ๊ะเนี่ยเอาร้อยไว้บนแล้วปลายไส้ต่ำสุดอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมวัดจากตรงไหน นี่ดูให้ดีนะ คีย์แพงบางทีหลายคนหลงนี่ไง เอาร้อยนี่ วัดที่ไส้หลังซิก ชุดไหน ชุด พี เอ ชุดนี้นะ ทุกคน อืม เปลี่ยนสี อ่ะ ให้เห็นภาพนะจ๊ะ ส่วนไส้หลัง อ่า ศูนย์มันก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน ศูนย์อะแท่งนี้เนี่ย แท่งนี้ นี่ ปลายไส้เนี่ย สีแดงเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแท่งเนี้ยมันยังไม่เกิด นี่แท่งแดงที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยยังไม่เกิดตอนนั้นน่ะ แล้วเขาวิ่งไปไหมเนี่ย พอหาพักครึ่งเสร็จอ่ะเขาวิ่งไปครบนะ ครบห้าสิบเนี่ยเห็นไหมที่สามเก้าเก้าสองอันนี้คือพักครึ่งครบ แต่เขาขึ้นไป test กรอบเก้าห้านะคะ หรือถ้าดูดีๆ ย่อยลงไป time frame เล็กๆเขาอาจจะวิ่งหากรอบแข็งแรงเห็นปะเนี่ยมันมีปลายไส้อยู่เนี่ยสัมผัสเต็มเลยเนี่ยเนี่ยมันก็เลยเอ่อ overlap ขึ้นไปหน่อยนึงนะคะเนี่ยพักครึ่งจะอยู่โซนนี้นะคะ แล้วทีนี้พักสวิงละครู ถ้าพักสวิงนี่เราจะต้องขยับไปที่ชุดนี่ตัว พี เอ เขาเองเลยนี่สูงสุดอยู่ตรงนี้นี่ แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงไหนครูอยู่นี่ ถามว่าไส้เทียนมาถึงไหมอะคะ ไม่ถึงเห็นไหมคะเขาเลือกที่จะแค่พักครึ่ง แล้วเขาก็ลงต่อนี่ไง มาแค่นี้เองไง เนี่ยไม่ถึงพักสวิง เพราะฉะนั้นการหาพักครึ่งพักสวิงต่างกันยังไง หาพักครึ่งคือหาเป้าที่ใกล้ที่สุดก่อน บางทีเขาพักครึ่งเพื่อที่จะลงต่อมาเป็นแท่งแดงอันนี้ แล้วบางทีเขาจะพักต่อขึ้นไปอีกอ่ะจะขึ้นไปอีกอ่ะยังไม่เกิดแท่งแดงแท่งเนี้ย เราค่อยลากเส้นขึ้นมาที่ปลายไส้บนสุดนี้เขาเรียกว่าพักสวิงคือไส้สูงสุดกับไส้ต่ำสุดอันนี้ ย้ำนะแท่งแดงนี้ยังไม่เกิดนะ เพราะว่ามันต้อง forward test อันนี้ครูอะ back test และมันยังไม่ถูกทำลายไส้มันก็เลยยังหาเป้าได้อยู่นะคะ ทบทวนอีกทีนะ ไปฟังกันให้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคครู